ป้ายแดงออกห้างนะคันนี้5-6 ล้านนะตอนนี้ผมขายเพียง คุณก็ได้เบนซ์ GLE ไปขับแล้วครับ มาอีกแล้วครับกับรถที่ผมบอกว่าไม่ต้องไปออกห้าง 5-6 ล้านนะครับ เจ้าของมือเดียวขอย้ำนะ และเข้าศูนย์ทุกระยะเปลี่ยนตามที่ศูนย์บอกให้เปลี่ยนเปลี่ยนหมดเลยครับคันนี้คุณจะไปออกทำไมป้ายแดง 5-6 ล้าน วันนี้ผมขายเพียง 899,000 บาท คุณก็ได้ออปชั่นล้นๆกับรถที่มันใหญ่ขนาดนี้ คันนี้นะครับประหยัดน้ำมันถึง 15 หรือ 16 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ เพราะว่าเขามีแบตเตอรี่ไฮบริดมาช่วยตรงนี้นะครับ และนี่คือ Benz GLE 500e ที่ใครๆก็ต้องเหลียวมองเพราะว่าเขาได้ไซส์ใหญ่เกินขนาดเกินราคาไปไกลขนาดนี้นะครับ ที่สำคัญเลยคันนี้นะครับแม็กก็ใหม่ยางปี 2024 นะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้เลยครับ คุณได้สมรรถนะที่ขับไปไหนใครก็มองมีบันไดข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บอดี้ที่ใหญ่เกินขนาดแบบนี้นะครับเท่สุดๆเลยครับฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงานมีมาให้ครบไม่ต้องห่วงครับคันนี้ถึงแม้จะมีแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่แต่ที่เก็บของด้านหลังก็ยังเยอะนะครับมีม่านบังตามาให้เบาะปรับแยกซ้ายขวาแอร์ด้านหลังมีมาให้ครบสมบูรณ์มากๆกับราคาเพียง 899,000 บาท GLE 500e 4MATIC คันนี้ประหยัดน้ำมันคุ้มสุดๆ ราคาป้ายแดงเกือบ 5 ล้าน ปัจจุบันเหลือเพียง 899,000 บาทครับ